วันที่ 20 มกราคม 2564 นะครับ ที่บ้านห้วยผึ้ง ตำบลห้วยผา อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ได้มอบหมายให้นายพงษ์พิระชูชื่นนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายด่านศุลกากรแม่ฮ่องสอน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เข้าพบปะทำประชาคมทำความเข้าใจกับชาวบ้านบ้านห้วยผึ้งหมู่ที่ 3 ตำบลห้วยผา เกี่ยวกับกรณีที่ทางศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอน และศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอน เห็นชอบให้เปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนชั่วคราวไทยเมียนมาทั้ง 5 ช่องทาง เพื่อระบายสินค้าตกค้าง และสินค้าจำเป็นให้กับชาวบ้านบางส่วน ที่มีพื้นที่ติดกับช่องทางการค้า บ้านไม่สบายใจยังไม่ต้องให้เปิดการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านครับ ในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศเพื่อนบ้านครับจนทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น ได้สั่งให้ชะลอการเปิดช่องทางการค้าชายแดนไว้ก่อน และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่อีกครั้ง โดยมีชาวบ้านมาร่วมการประชุมกว่า 100 คน จากการที่ท่านนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่เนี่ยท่านได้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะทางด้านนายพงษ์พีระชูชื่นนะคะนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนก็ได้กล่าวว่าวันนี้ได้เข้าไปให้ข้อมูลทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ที่บ้านห้วยผึ้งบ้านใกล้เคียงกับที่รายงานทางไปยังจุดผ่อนปรนชายแดนถึงแนวทางการผ่อนปรนการเปิดจุดผ่อนปรนโดยชี้แจงทุกประเด็นขั้นตอนการคัดกรองโรคการขนถ่านสินค้าและมาตรการอื่นๆที่เกี่ยวข้องมีจุดตรวจอส.ช่วงด่านตีนดอยจะใช้เป็นจุดคัดกรองมีศุลกากรอส.ตม.มาช่วยคัดกรอง ในโอกาสนี้ด้วยนะคะเอกสารทุกอย่างจะทำตรงนี้ใครจะขึ้นจะลงรถจะผ่านจุดนี้ไปได้มีเฉพาะรถบรรทุกสินค้าเท่านั้นรถกระบะเล็กรถบรรทุกข้าวสารอาหารแห้งขนขึ้นไป และจะเจอจุดสกัดทหารอส.อีกหนึ่งจุดก่อนที่จะขึ้นไปที่สันเขตโดยมีเพียงคนขับกับเด็กประจำรถรวม2คนเมื่อขึ้นไปถึงสันเขตเป็นพื้นที่ safety zone จะมีเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น จำกัดจำนวนคนที่ขึ้นไปมีการสัมผัสกันของทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและเมียนมาส่วนแรงงานของเราจะใช้เป็นแรงงานของพม่าซึ่งเขาไม่ได้ให้เข้ามาในเขตไม่มีการสัมผัสโดยตรงของสิ่งของที่จะขนส่งออกขายของหลังเวลา 16:30 น.ทุกคนต้องลงมาให้หมดค่ะ
แล้วยังไงต่อนะครับ ท่านได้กล่าวเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ที่ท่านได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนก็กล่าวต่อไปอีกนะคะว่าชาวบ้านยังไม่มีข้อกังวลในข้อปฏิบัติทางอำเภอจะรวบรวมข้อมูลดังกล่าวไปสะท้อนเสนอให้จังหวัดและศูนย์สั่งการชายแดนพิจารณาต่อไป ซึ่งนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนยืนยันว่าการเปิดจุดผ่อนปรนดังกล่าว ทางจังหวัดรับฟังเสียงพี่น้องประชาชน การตัดสินใจต้องมีความเห็นเป็นการตกลงร่วมกันทุกฝ่ายค่ะ
ชาวบ้านยังมีความกังวลในข้อปฏิบัติในระหว่างการขนถ่ายสินค้าของผู้ประกอบการที่จะเดินทางเข้าออกเนี่ย เกรงว่าจะนำ โรคไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่เนี่ย มาแพร่ระบาดในหมู่บ้านจึงมีความไม่สบายใจที่จะให้เปิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของ ศูนย์สั่งการชายแดนและ ผู้เกี่ยวข้องได้ชี้แจงไปทุกประเด็นแล้วและวันนี้ก็จะนำเรียนไปทางศูนย์สั่งการชายแดนและสบคจังหวัดได้รับทราบข้อกังวลของ ชาวตำบลห้วยผาและบ้านห้วยผึ้งได้รับทราบเพื่อพิจารณาต่อไปครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ทางนายอำเภอของเมืองแม่ฮ่องสอนเราก็ได้ไปชี้แจงกับชาวบ้านนะครับถึงมาตรการการป้องกันโควิด ในการโอนถ่ายสินค้าของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับนอกจากนี้ครับเราก็ได้ไปฟังความเห็นของตัวแทนชาวบ้านก็คืออสม.ของบ้านห้วยผึ้งนะครับว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับ นางจันฟองใฝ่ใจสมาธิอสม.บ้านห้วยผึ้งได้กล่าวว่าจริงๆแล้วชาวบ้านไม่ได้ขัดขวางการเปิดจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าแต่ชาวบ้านเกรงว่าในช่วงนี้ครับมีการแพร่เชื้อระบาด ทั้งในไทยและเมียนมาเกรงว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 จะมากับการเปิดด่านแม้ว่าจะมีการจัดมาตรการอย่างรัดกุมมากแค่ไหนแต่กังวลในเรื่องของการปฏิบัติ อีกทั้งชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการเปิดจุดผ่อนปรนในครั้งนี้เนื่องจากเป็นทางผ่านเท่านั้นและในพื้นที่ยังไม่มีการแพร่ระบาดซึ่งนอกจากจะกังวลในเรื่องของโรคที่อาจจะตามมากับสินค้าแล้วก็ยังมีข้อวิตกในเรื่องของผู้ขับรถผู้ขนถ่ายสินค้าที่มาจากนอกพื้นที่ด้วยทั้งนี้ชาวบ้านได้ระบุ ไม่ได้ต่อต้านการเปิดจุดผ่อนปรนแต่ขอเสนอให้ทางจังหวัดพิจารณาชะลอการเปิดจุดผ่อนปรนออกไปก่อนเนื่องจากเกรงในการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพราะโรคโควิด -19 ยังไม่หมดไปจากประเทศของเราครับและได้กล่าวขอบคุณทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนที่ได้สั่งการให้มีการชะลอออกไปก่อนครับ
คือชาวบ้านร่วมใจกันว่าจะไม่เปิดนี่เพราะว่า โควิดนี่มันไม่ใช่ ที่จะรักษาง่ายๆอะไรเนี้ยเขากลัวอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ การตั้งด่านตั้งอะไรเนี่ยคือเขาชาวบ้านไม่มั่นใจเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
ครับนั่นก็เป็นข่าวการสำคัญที่ข่าวของทีมของเราก็นำเสนอในวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอจากลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ